ต่อไปเราก็จะมาลองชิมดูกันนะคะว่าจะอร่อยไหมคะ อร่อยมากเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับช่อง A-RAN AREA วันนี้นะคะเราจะพาทุกท่านนะคะไปทำข้าวเกรียบมันหวานญี่ปุ่นนะคะ ก็ไปติดตามชมเลยนะคะ ว่าขั้นตอนมันเป็นยังไงบ้าง ไปเลย ต่อไปเราจะเอามันใส่ในซึ้งนึ่งนะคะ เทเลย มันที่เราทำก็จะมีสองสี มีสีม่วงแล้วก็สีเหลือง ปิดฝาแล้วก็นึ่งอีก ยี่สิบ นาทีค่ะ
โอ้ง่ายมากเลยค่ะ
เอ่อ มันเราก็สุกแล้วนะคะ เราก็จะมาเอามันใส่ถาดนะคะ นี่ นี่ อันนี้สีม่วง อันนี้สีเหลืองนะคะ ขออนุญาตนี่ยัง มันแตก มันแตก
ทำ ซี เอ็ด
เราก็จะมาแกะมันนะคะ แล้วก็จะเอาไปทำค่ะ แล้วก็จะมาแกะมันก่อนเลยนะคะ เราจะเอามันสีเหลืองก่อน อันนี้เป็นมันหวานญี่ปุ่นนะคะ มันร้อนมันก็จะแกะยากนิดนึงนะคะ เราก็จะค่อยๆแกะไปเรื่อยๆค่ะ ว้าว เห็นควันไหม
เห็นค่ะ
แบบร้อนๆ แกะไปเรื่อยๆเลยนะคะ
ร้อนเราก็ต้องอดทนนะคะ
ต่อไปก็จะเป็นมันสีม่วงนะคะ นี่สีเขาสวยมาก แล้วก็จะแกะเหมือนเดิมเลยนะคะ โอ้ทุกคนดูสีของมันม่วงแบบ ม่วงมาก เวลาโดนมือก็คือม่วง พอแกะมันเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่เกลือกับน้ำตาลเหมือนเกลือหนึ่งช้อนเลยค่ะ แล้วก็น้ำตาล ประมาณสองนะคะ มันก็จะออกเค็มๆหวานๆหน่อย ก็จะบีบเหมือนเดิม อันนี้ก็จะละเอียดแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะเทแป้งใส่ แป้งใช้ก็จะเป็นแป้งมันเหมือนเดิมนะคะ แป้งถุงหนึ่งก็จะห้าร้อยกรัมนะคะ แล้วเราก็จะเอาน้ำใส่แล้วก็คลุก สวยไหม น้ำยังไม่พอก็เราก็นวดไปแล้วก็เติมน้ำไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อที่จะแบบว่าให้มันแบบเข้ากันแล้วก็เป็นก้อนดีนะคะ ใส่นิดนึง แล้วก็จะขยำไปเรื่อยๆนะคะ แต่เราจะเอาให้ดูตอนที่เสร็จแล้วนะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นที่เราปั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะเอาน้ำมันนะคะ มาทาตรงใบตองที่อยู่ในซึ้งนะคะ ไม่ให้แป้งมันติดนะคะ ก็ทาลงไปเลยค่ะ ทาเยอะๆเลยนะคะ แล้วก็จะมาปั้นแป้งเหมือนเดิมนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็จะมาปั้นแป้งนะคะ วางให้มันเป็นยาวๆนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ถ้าเราอยากให้ข้าวเกรียบเรามันแผ่นใหญ่นะคะ เราก็ปั้นให้มันอ้วนๆนิดนึงค่ะ แบบนี้ ก็จะปั้นไปเรื่อยๆเลยนะคะ มันก็จะเนียนยากนิดหน่อยนะคะ เพราะว่ามันคือแป้งมัน มันก็จะไม่ค่อยเป็นทรงตามที่เราอยากจะให้มันเป็นเท่าไหร่ เพราะว่าแป้งมันจะแบบไหลๆยืดๆหน่อยนะคะ แล้วก็ปั้นไปเรื่อยๆ อาจจะไม่ค่อยสวยนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะปั้นทุกอันให้เป็นอย่างนี้เลยนะคะ
นะคะคืออัน
สุดท้ายเราก็จะเอาแป้งที่เราปั้นนะคะ นึ่งนะคะ ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ แล้วก็จะมารอดูนะคะ ว่าถ้าสุกแล้วแป้งมันก็จะใสนะคะ แล้วเราก็จะเอาไปใส่ช่องฟรีซนะคะ ค่ะ อันนี้เราก็ได้นึ่งไปเป็นเวลา สี่สิบ นาที อันนี้คือมันสุกแล้วนะคะ มันก็จะพองแบบนี้ นี่นะ รอให้มันเย็นแล้วเราก็จะใส่ถุง แล้วก็เอาใส่ช่องฟรีซนะทุกคน แช่ไว้หนึ่งคืนนะ นี่ค่ะ พอนึ่งเสร็จแล้วสีมันก็จะใสแบบนี้นะคะ ถ้ามันเป็นสีออกใสๆแบบนี้ก็แสดงว่าแป้งมันสุกแล้วนะคะ แล้วเราก็จะนำออกมาจากซึ้งแล้วก็มาคลุกน้ำมันอีกรอบหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะเพื่อที่จะไม่ให้มันติดนะคะ เราก็จะนำถุงพลาสติกแบบนี้นะคะ มาใส่ แล้วก็จะใส่เป็นถุงละชิ้นแบบนี้เลย ใส่ก็ขยะลงไป แล้วก็จะทำแบบนี้ทุกอันเลยนะคะ แล้วก็จะไปใส่ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะพากลับมาดูอีกนะคะ นี่ค่ะ ค่ะ อันนี้คือเราใส่แพ็คถุงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็รอให้มันหายร้อนแล้วค่อยเอาไปใส่ช่องแช่แข็งนะคะ หรือว่าช่องฟรีซนั่นแหละค่ะ ค่ะ ทำเสร็จแล้วแล้วเราก็จะเอามาใส่ตู้เย็นเลยนะคะ อันนี้ก็เอาใส่ไปเป็นจานแบบนี้เลย เราจะแช่ไว้ทั้งหมดหนึ่งคืนนะคะ เพื่อที่จะให้มันแข็งตัวพอที่จะเอามีดหั่นได้ แล้วพรุ่งนี้เราจะพามาหั่นกันนะคะ พอแช่ตู้เย็นไว้หนึ่งคืนแล้ว มันก็จะแข็งแบบนี้นะคะ มันก็จะแข็งแข็ง แล้วเราก็จะเอามาฝานโดยใช้มีดสองคมแบบนี้ จับแล้วก็ฝานฝานฝานแบบนี้ ทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดทุกอันนะจ๊ะ
ขออภัยที่
มันก็จะได้เป็นแผ่นประมาณนี้
คุณผู้ชมอาจจะรู้นะคะว่าคำว่าฝาน
โอ้ฝานหนึ่งแปลว่าอะไรนะ หั่น <laughs> นี่ค่ะ เราก็จะเอาพอฝานเป็นแผ่นๆแบบนี้แล้ว ไม่ใช่ฝานอะไรหั่นเป็นแผ่นๆติ แล้วก็เอามาเรียงแบบนี้แบบนี้ ใส่กระด้ง เรียงไปเรื่อยๆจ้า จนกว่ามันจะเต็มแล้วก็เอาไปตากแดดนะจ๊ะ นี่นะคะทุกคนเราก็หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเอามาตากแดดแบบนี้นะคะ ตากประมาณสองแดดนะคะ หรือว่าให้แป้งมันใสก็แสดงว่าใช้ได้นะคะ ทุกคนอันนี้คือลักษณะที่มันแห้งแล้วนะ มันจะใสแบบนี้ ใสแบบมองเห็นนิ้วเราข้างหลังเลย อันนี้คือใช้ได้แล้วนะคะ ก็คือสามารถทอดได้แล้ว เดี๋ยวเราจะทอดให้ดูนะคะ ว่ามันจะฟูไหม แล้วก็เก็บใส่ถุงพลาสติกไว้นะคะ จะได้ไม่แห้งค่ะ มันก็จะได้กรอบๆนะคะ เราก็จะมาลองทอดดูนะคะ ว่าอันที่เราตากไว้แล้วมันใสแล้วมันจะฟูไหมทุกคนมันก็ฟูนะ เห็นป่ะ ฟูนะทุกคน ว้าว ก็เอาขึ้นได้เลยนะคะ อุ้ยทุกคน ได้ วะตก
นี่ก็คือข้าวเกรียบของเรานะคะ ที่เราทอดเสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ ต่อไปเราก็จะมาลองชิมดูกันนะคะว่าจะอร่อยไหมคะอร่อยมากเลยค่ะ ต่อไปเราก็จะมาลองชิมสีม่วงกันนะคะ ว่ามันจะอร่อยไหม อร่อยมากเลยค่ะ ถ้าใครอยากจะทำก็ลองทำตามดูจากคลิปนี้เลยนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะคะ ไปกันเลย บ๊ายบาย ตุ๊ตุ๊ตุ๊